เราข้ามไปดูที่ฝรั่งเศสกันบ้างคุณผู้ชมคะ ตอนนี้สื่อทั่วโลกนะคะกำลังจับตามองชีวิตรักของเอ็มมานูเอล มาครองค่ะ ตัวเต็งผู้นำคนใหม่ของฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าชีวิตรักเขาน่าสนใจค่ะ มีภรรยาอายุแก่กว่า 25 ปีนะคะ ตามรายงานระบุด้วยว่า 2 คนนี้พบรักกัน ขณะที่นายมาครองอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมสำนักข่าว Daily Mail นะคะออกมารายงานค่ะว่านายมาครองในวัย 39 ปีเป็นอดีตรัฐมนตรีเศรษฐกิจฝรั่งเศส และก็เป็นผู้สมัครอิสระในการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ ภรรยาของเขาชื่อว่านางบริจิต โทรนเยอร์ค่ะ วัย 64 ปีนะคะ ทั้งคู่นั้นพบรักกันตอนที่นายมาครองยังเรียนอยู่ ซึ่งก็เรียนอยู่ชั้นมัธยมที่โรงเรียนจีซุตในเมืองอามิยง ทางตอนเหนือของประเทศ ตอนนั้นนายมาครองอายุเพียงแค่ 15 ปีนะคะ ส่วนภรรยาก็คือนางบริจิตอายุ 40 ปีค่ะ เธอเป็นครูสอนการละครให้กับเขา แล้วเธอก็แต่งงานแล้วด้วยแถมยังมีลูกเรียนอยู่ชั้นเดียวกันกับนายมาครอง ในที่สุดคุณผู้ชม นางบริจิตนี่หย่าขาดจากสามีตัวเองนะคะ ย้ายมาอยู่ที่กรุงปารีสกับนายมาครอง ก่อนที่สองคนนี้จะแต่งงานกันในปี 2550 แต่ว่านางบริจิตไม่ได้ใช้นามสกุลของมาครองค่ะ ปัจจุบันก็เป็นคุณยายแล้วนะคะ เนื่องจากว่านางบริจิตมีหลานทั้งหมด 6 ขออภัย 7 คนด้วยกัน
ค่ะส่วนผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดของสำนักโพลอีฟอฟฟิดูเชียลค่ะ ชี้ให้เห็นบอกว่านายมาครองมีคะแนนนิยมนำนางมารินเลอแปงคู่แข่งที่ชูนโยบายขวาจัดอยู่ที่ 61% ต่อ 39% ทำให้มาครองอดีตนายธนาคารคนนี้เป็นตัวเต็งชนะการเลือกตั้งผู้นำฝรั่งเศสในวันที่ 7 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ และถ้าเกิดว่ามาครองได้รับการเลือกตั้งจริง ก็จะกลายเป็นผู้นำของฝรั่งเศสที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ฝั่งของเขาเองค่ะชูนโยบายนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนก็เริ่มสังเกตว่าประชาชนเองเริ่มเบื่อหน่ายกับการเมืองฝรั่งเศสแบบเดิมๆถึงแม้ว่ามาครองคนนี้เขาจะถูกมองว่าเป็นคนนอกวงการการเมือง แต่ว่าที่ผ่านมาเขาเข้าศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของฝรั่งเศส ซึ่งถูกยกให้เป็นโรงเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับข้าราชการระดับสูงและผู้นำประเทศในอนาคตอย่าง ENA และในช่วงปี 2554 ถึง 2555 มาครองเข้าสู่วงการการเงินการธนาคาร สร้างฐานะได้ในอาชีพวาณิชธนกิจที่ธนาคารรอธไชลด์และในปี 2555 ก็ก้าวขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับฟรองซัวออลลอง ก่อนที่สุดท้ายจะกลายเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจในอีก 2 ปีต่อมาค่ะ
เดี๋ยวคงต้องจับตาทุกความเคลื่อนไหวด้วยนะคะว่าผู้นำฝรั่งเศสคนใหม่นี่สุดท้ายจะเป็นใครกันแน่นะคะ